หากจะกล่าวถึงประเทศชั้นนำด้านการค้นคว้าวิจัยและพัฒนารถถังและรถยานเกราะคงไม่สามารถปฏิเสธถึงความสามารถของประเทศเยอรมนีซึ่งถือเป็นประเทศชั้นนำที่มีความเชี่ยวชาญอย่างมากในด้านนี้มาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่ 1 และสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งจากสถานการณ์การสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนเปรียบเสมือนการกระตุ้นให้รัฐบาลเยอรมนีเร่งรัดปฏิรูปกองทัพเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต โดยเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมา รัฐบาลเยอรมนีได้อนุมัติงบประมาณจำนวน 110 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อยกระดับศักยภาพของกองทัพ และการปรับปรุงยุทโธปกรณ์ให้มีความทันสมัยมากขึ้น โดยโครงการจัดหายานเกราะล้อยางลำเลียงพลเพื่อทดแทนยานเกราะล้อยางฟลุกเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปกองทัพเยอรมันในครั้งนี้ ยานเกราะล้อยางที่ถูกพิจารณานำมาทดแทนยานเกราะล้อยางฟลุกมีด้วยกันหลายรูปแบบ โดยยานเกราะล้อยาง 6x6 พาเทรียเป็นแบบที่ถูกจับตามองมากที่สุด ยานเกราะล้อยาง 6x6 พาเทรียเป็นการผลิตร่วมกันระหว่างเยอรมนีกับฟินแลนด์ มีความยาว 7.5 เมตร กว้าง 2.9 เมตร และสูง 2.5 เมตร ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 394 แรงม้า มีสูตรการขับเคลื่อนคล้ายกับยานเกราะล้อยางฟลุก มีระบบล้อซึ่งมีการกันกระแทกแบบอิสระและสามารถแล่นในน้ำได้ น้ำหนักพร้อมรบ 24 ตัน ใช้เทคโนโลยีเกราะป้องกันสตาร์แน็กมีพลประจำรถ 2 นาย บรรทุกกำลังพลได้ 10 นาย พร้อมอุปกรณ์สำหรับภารกิจได้ยาวนาน 72 ชั่วโมง โดยยานเกราะล้อยางพาเทรียมีระยะปฏิบัติการ 700 กิโลเมตร สามารถทำความเร็วได้ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อเคลื่อนที่บนพื้นดินหรือถนนและมีความเร็ว 8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อเคลื่อนที่ในน้ำ นอกจากยานเกราะล้อยาง 6x6 พาเทรียแล้ว กองทัพเยอรมนีมีความสนใจในยานเกราะล้อยางลำเลียงพล 6x6 แพนดู ซึ่งผลิตโดยบริษัท General Dynamics European Land System ซึ่งปัจจุบันมีใช้งานอยู่ในกองทัพออสเตรีย โดยยานเกราะล้อยาง 6x6 แพนดู มีราคาที่ถูกกว่าแต่มีข้อพิจารณาที่สำคัญ คือมีน้ำหนักรถน้อยกว่า และสามารถบรรทุกกำลังพลได้น้อยกว่า รวมทั้งไม่สามารถขนย้ายทางอากาศและแล่นในน้ำได้ ขณะที่ยังไม่สามารถตัดยานเกราะล้อยางลำเลียงพลแบบอื่นๆในตระกูลฟลุกออกไปจากการพิจารณาได้ เช่นแบบฟลุก 1A9 ของบริษัท Rheinmetall ที่ได้รับการพัฒนาเป็นพิเศษให้สามารถแล่นในน้ำได้ มีระบบการมองเห็น 360 องศา สามารถตรวจการได้ทั้งกลางวันและกลางคืน มีระบบบังคับเลี้ยวที่ปรับปรุงใหม่ อีกทั้งมีเกราะป้องกันศักยภาพสูง มีห้องโดยสารที่ใหญ่กว่ายานเกราะล้อยางแบบอื่นๆในตระกูลฟลุก ติดตามรายงานพิเศษเขี้ยวเล็บกองทัพซึ่งจะนำเสนอข้อมูลสาระประโยชน์ด้านการทหารและความมั่นคงในมิติต่างๆที่อยู่ในความสนใจได้ใหม่ในครั้งต่อไป